ครับท่านผู้ชม ก่อนจะเปิดเราก็ต้องมีคาถากันนิดนึงครับผมก็จะมาท่องคาถานะครับ คาถานี้นะครับ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนน จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับสูตรลับนะคุณผู้ชมที่ผมใช้นะครับ ซื้อโค้ดนะครับ skin นะครับลูกซองอีโวนะครับในราคายี่สิบบาทนะคุณผู้ชมคือหาที่ไหนไม่ได้แล้วจริงๆราคายี่สิบบาทนะครับไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรับรองซื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อได้ทุกคนนะครับซื้อได้ยกเซิร์ฟคุณผู้ชมแต่ก่อนมันจะหมดเขตนะครับคุณผู้ชมก็คือง่ายๆคุณผู้ชมคือ เรานะครับแค่ซื้อโปรเน็ตนะครับเล่น Free Fire โปรเล่น Free Fire ไม่เสียเน็ตนะครับของ ดีแทค นะครับสามสิบวันนะครับราคายี่สิบบาทนะครับรับไปเลยนะครับ โค้ดลูกซองนะครับ อี โว นะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับสองกล่องนะครับในหนึ่งโค้ดนะครับคุณผู้ชมโอ้โห คุ้มอะไรขนาดนี้แค่ยี่สิบบาทคุณผู้ชมคือบอกเลยว่า เฉพาะ ดีแทค แบบเติมเงินนะครับถ้าเกิดใครที่มีซิม ดีแทค หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ซิม ดีแทค ใช่ป่ะเราสามารถยืมเครื่องโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่นะครับไปสมัครได้นะครับที่เบอร์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปพี่นะครับพี่มีลิงก์ให้แล้วนะครับคุณผู้ชม คือเมื่อซื้อโปรนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะได้โค้ดมาครับคุณผู้ชมทางข้อความนะครับเราก็เอาโค้ดไปกรอกที่หน้าใส่โค้ดนะคุณผู้ชมก็คือเอาโค้ดไปกรอกที่หน้านี้เลยคุณผู้ชมหน้าใส่โค้ดเนี่ย ใส่โค้ดหน้าเดียวกันคุณผู้ชมคือเอาโค้ดมากรอกตรงนี้ปุ๊บพอกรอกหน้านี้ได้ปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชมกล่อง skin ปืนก็จะเข้าตัวคุณผู้ชมแบบผมนี่เข้ามาแล้วคุณผู้ชมนี่เลย ก็เป็นกล่องนี้นะครับกล่องอ้าวหายไปไหนกล่องนี้ครับคุณผู้ชมนี่ผมลืมอัดตอนผมไม่นี่นะครับไปซื้อนะครับก็จะเป็นกล่องลูกซอง อีโว นะครับนี่ลูกซองไฟ อี โว นะครับอัตรายิงสองนะความเร็วในการ reload หนึ่งและ magazine ลบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวแรงที่สุดนะครับและดีที่สุดจริงๆนะคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าไฟลุกขนาดนี้ เป็นอาวุธแห่งการทำลายล้างของจริงครับรวมทั้งสีเขียวโอ้โหความสวยงามที่ลงตัวคุณผู้ชมมีคนใช้กันเยอะมากสำหรับสีเขียวนี่เพราะว่าอัตรายิงหนึ่งครับคุณผู้ชมและก็บวกระยะด้วยเหมือนลูกซองม่วงนะแต่ว่าบวกระยะคุณผู้ชมสองบอกเลยว่ายิงโคตรไกลคุณผู้ชมดูเป็นไงท่าถืออย่างเท่ครับบอกเลยว่า เท่มากคุณผู้ชมดู เป็นไงล่ะครับอย่างสวยคุณผู้ชมขอแคปหน้าจอหน่อย จังหวะนี้หันตรงๆหน่อยนี่ โอเคครับไต่น้อยเราหันตรงแล้วแคปหน้าจอนี่เป็นไงเข้ากับชุดไฟมากครับคุณผู้ชมบอกเลยว่า ราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนอกจากที่จะได้โค้ดลูกซองครัวเอ้ยลูกซอง อีโวนะครับคุณผู้ชม ยังได้แพ็กเกจนะครับเล่น Free Fire ไม่เสียเน็ตอีกหนึ่งเดือนนะคุณผู้ชมคือแบบแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้เยอะๆอยากได้มากกว่าอุ้ยผมอยากได้มากกว่าหนึ่งโค้ดนะพี่ทำไงก็กดซื้อซ้ำได้ครับคุณผู้ชมครับเขาก็จะส่งโค้ดนะมาทางข้อความนะครับในโทรศัพท์นะครับเราก็สามารถที่จะเอาโค้ดมาเติมนะครับหนึ่งโค้ดจะได้สองกล่องนะคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าคุ้มมากและในนี้นอกจากจะเป็นลูกซองครับยังมีหินนี่ครับ หินคริสตัลนะครับผลึกคริสตัลนะครับเพื่อเอาไปแลกนะครับเพื่อให้ได้ของดีนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มมากครับผมก็จะเปิดให้ดูครับสองกล่องนี้ เอาละครับคุณผู้ชม ก่อนจะเปิดเราก็ต้องมีคาถากันนิดนึงครับผมก็จะมาท่องคาถานะครับ คาถานี้นะครับบอกเลยว่าผมได้มาจากวัดดังนะคุณผู้ชม ทำมาจากตะกรุดลูกปืนนะคุณผู้ชมคือปลุกเสกทีรับรองได้แน่นอนนะคุณผู้ชมคาถาง่ายๆครับท่องสามจบนะครับผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ถามว่าเอามาจากไหนก็เอามาจากเพลงครับคุณผู้ชม <laughs> เอามาเปิดไปแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ อ้าวได้มาหนึ่งอันโอ้เจ็ดวันคุณผู้ชมเฮ้ยได้ซองเขียวเจ็ดวันเอาแล้วคุณผู้ชมถึงจะไม่ได้ถาวรก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยได้ซองเขียวเจ็ดวันเอาแล้วคุณผู้ชม สุดจัดครับคุณผู้ชมนี้ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมมาแล้วเจ็ดวันครับซองเขียวครับจังหวะนี้ผมต้องใช้แล้วจริงๆผมมีซองอีโวสีนี้มาของทรายแต่ว่า คือรู้งี้ผมแลกสีเขียวแล้วตอนแรกผมคิดว่าสีแดงสีเนี้ยมันจะแรงนะคุณผู้ชมมันดีใช่ไหมแต่ว่า ผมว่ามันช้าพอเล่นซองดำแล้วรู้สึกว่า คือพอติดซองดำแล้วมารู้สึกจับซองอื่นผมว่ามันช้าไปคุณผู้ชมแต่คราวนี้ผมจะเล่นซองเขียวที่บวกอัตรายิงหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะสองนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นปืนที่แบบว่า สุดจัดบอกเลยเจ็ดวันคุณผู้ชมคือแบบว่า คุ้มอ่ะยี่สิบบาทนะคุณผู้ชมมีโอกาสได้ถาวรถ้าไม่ได้ถาวรคือได้เจ็ดวัน คุ้มเกินคุณผู้ชมแล้วลูกซองผมมีสิบกระบอกเลยเนี่ย What ลูกซองผมเยอะมากคุณผู้ชม <laughs> อย่างคุ้มคุณผู้ชมเจ็ดวันคือแบบว่าเอ้ยนี่ใส่ไปเลยคุณผู้ชมในสมใส่ถือนี่เป็นไงโอ้โหอย่างเท่เป็นไงล่ะครับเออเฮ้ย คือแบบว่าเป็นลูกซองที่แรงมากคุณผู้ชมและดีมากนะครับคุณผู้ชมเหมาะมากไม่ว่าจะโหมดสีสีโหมดอะไรแล้วเป็นลูกซองที่เขานิยมใช้งัดหัวคุณผู้ชมคือแบบว่า ง่ายๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอยากได้แบบผมนะครับก็ไม่ยากคุณผู้ชมเพียงแค่ซื้อโค้ดนะครับเอ้ยซื้อกับซื้อแพ็กเกจนะครับฟรีเล่นฟรีไฟไม่เสียเน็ตนะครับของ ดีแทค นะครับราคายี่สิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม ก็จะได้โค้ดนะครับแล้ว skin ลูกซองควงนะครับไปใช้กันเลยนะครับไปสุ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าโชคดีเอ้ย skin ลูกซองอีโวนะครับถ้าโชคดีจะได้ถาวรคุณผู้ชมแล้วคือแบบว่า ยี่สิบบาทอะดูเดี๋ยวผมแค่ยี่สิบบาทผมได้มาเจ็ดวันคุณผู้ชมคือปกติแบบ ลูกซองอีโวเนี่ยสุ่มถ้าเกิดสุ่มไม่ได้ก็คือไม่ได้นะของอีโวอ่ะนี่คือแบบว่าคือง่ายๆคุณผู้ชมคือแบบว่าก่อนหมดเขตเท่านั้นนะคุณผู้ชมคือแบบว่าถ้าเกิดไม่ซื้อตอนนี้หมดเขตยี่สิบสองธันวาไม่สามารถซื้อได้นะคุณผู้ชม คือบอกเลยว่าใครไม่ซื้อนี่เสียใจแย่คุณผู้ชมบอกเลยต้องซื้อคุณผู้ชมคุ้มต้องจัดจังหวะนี้นะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ผมก็จบไปแต่เพียงเท่านี้เนี่ยมาบอกวิธีซื้อแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครไม่ไปซื้อตอนนี้รับรองว่าคุณเสียใจแน่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจัดเดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะเอาไปเล่นใน stream นะคุณผู้ชมใครที่แบบว่าเอ้ย อยากดูมันดีไหมอะไรยังไงสามารถติดตามใน stream ผมได้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่ากระบอกนี้ดีที่สุดคุณผู้ชมบอกเลยว่าหลายคนใช้กันอยู่มากครับผมแบบโอ้ผมอยากตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันดีอ่ะคือผมแบบ ไปสุ่มเป็นตอนผมสุ่มได้พิมพ์เขียวสองอันผมก็เอาสีแดงเต็มที่คุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้สีแดงอะผมก็เลยมาเอาเป็นตัวนี้แทนคุณผู้ชมก็เลยเอาตัวสีเหลืองแทนเพราะเขาบอกมันดี มันก็แรงจริงนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันยิงช้าผม ผมไม่ค่อยชอบเรื่องมันยิงช้าเท่าไหร่นะคุณผู้ชมก็เลยว่าไม่ค่อยถูกใจนะแต่ว่าสีเขียวคุณผู้ชมนี่โอกาสมาแล้วครับในการไขว่คว้าสีเขียว อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับคุณผู้ชม ก็พิเศษนะครับซื้อในราคายี่สิบบาทง่ายๆครับ สมัครแพ็กเกจเล่น Free Fire ไม่เสียเน็ตกับ ดีแทค นะครับเฉพาะซิมเติมเงินนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครไม่มีซิม ดีแทค แนะนำให้หามาใช้คุณผู้ชมซิม ดีแทค ในดีมากคุ้มมากนะครับพี่ก็จะหามาใช้เหมือนกันนะครับสำหรับซิม ดีแทค นะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมก็ไปแล้วครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม อ่า